เปรตทั้งหมด 14 ประเภททางศาสนาพุทธนั้นมีเพียงประเภทเดียวเท่านั้นที่สามารถจะรับอนุโมทนาบุญกุศลที่คนทั้งหลายพลีให้ได้คือกลุ่มที่เรียกว่าปรทัตตูปะชีวีเปรต เปรตอื่นจะต้องเสวยวิบากกรรมไปช้านานโดยไม่สามารถรับส่วนกุศลนั้นได้เลยแม้แต่น้อย ซึ่งโดยสรุปความเชื่อเรื่องเปรตนั้นก็สามารถเป็นเหตุและผลให้คนมุ่งทำกรรมดีเพราะเกรงกลัวต่อรูปอัปลักษณ์ ดังนั้นเราควรประพฤติปฏิบัติอยู่ในเส้นทางแห่งคุณธรรมเพื่อไม่ให้ตกอยู่ในภพภูมิแห่งเปรตดังคำโบราณท่านว่าไว้
ในคัมภีร์พุทธนะคะอาจารย์ได้มีการกล่าวถึงเดรัจฉาน เปรตแล้วก็อสุรกาย เดรัจฉานเนี่ยเราก็คุ้นตากันอยู่เพราะว่าเหมือนกับอยู่ปะปนกับเรานะคะแต่ว่าเปรตแล้วก็อสุรกายเนี่ยเขาอยู่ที่ไหนหรือว่าอยู่ปะปนกับเราหรือเปล่าคะ
ในทุกขวินิบาตเนี่ยนะคะจะมีภูมิที่หยาบอยู่3ภูมิด้วยกันที่สามารถเห็นได้
ค่ะ
ในบางขณะนะคะอย่างเดรัจฉานเนี่ยผู้ไปทางขวางเนี่ยภูมิหยาบสามารถคือมีกำเนิดมีอะไรอย่างเงี้ยภูมิหยาบแต่ว่าก็ดีกว่าเปรตกับอสุรกายนะคะภูมิเปรตเนี่ยครึ่งๆนะเสมือนหนึ่งสมมติว่าเราเป็นภูมิมนุษย์เนี่ยพ้นน้ำภูมิข้างใต้เนี่ยเป็นภูมิที่ละเอียดในแบบหยาบนะคะหยาบมากเลยแล้วมองไม่เห็นนะคะแล้วก็เป็นภูมิมนุษย์เนี่ยเปรตจะอยู่ครึ่งๆนะคะอสุรกายก็เช่นเดียวกันแต่อสุรกายจะจมลงกว่าเปรต
อืม ค่ะ อืม
คุณโยนึกออกไหมคะหมายความว่าถ้าเป็นเส้นขีดของน้ำนะเราเห็นเนี่ยโผล่ขึ้นมาในเปรตจะอยู่ครึ่งหนึ่งอสุรกายจะอยู่ต่ำ
ค่ะ อ๋อค่ะ
กว่าก็คือภูมิที่ต่ำกว่าที่ไม่อาจเห็นได้
อืม
นะคะคืออสุรกายนี่จะเห็นยากกว่าแต่ว่าก็พระอริยะหรือว่า คือพระถ้าเข้าป่าหรือที่สงัดสงัดจริงๆก็สามารถจะเห็นได้สำหรับอสุรกายนะคะ
ค่ะแล้วในหนังเรื่องห้าแพร่งอะนะคะอาจารย์ที่ตอนที่เณรเนี่ยเหมือนกับว่าได้ทำบาปอย่างหนักแล้วพอตายไปปุ๊บก็ไปเกิดเป็นเปรตตัวยาวๆทันทีเลยเนี่ยอย่างเนี้ยนะคือไม่ต้องไปลงนรกก่อนเหรอคะหรือว่าแบบเหมือนกับมาเกิดเป็นเปรตได้ทันทีเลยเหรอคะ
คือบางอย่างเนี่ยกรรมบางอย่างเนี่ยอย่างเณรในเรื่องเนี่ยนะคะถ้าเราจะบอกว่าเป็นเปรตทันทีเนี่ยก็ดูแล้วก็คิดนะคะคือผู้สร้างอาจจะมีความรู้หรือว่ายังไงเนี่ยค่ะคืออยู่ในผ้าเหลือง นะคะอยู่ในผ้าเหลืองเนี่ยคือจะลงนรกนี่โดยปกติแล้วเนี่ยนะคะผ้าเหลืองก่อนลงนรกเนี่ยต้องผ่านภูมิอันอื่นมาก่อนเหมือนกับว่าอาจจะผ่านภูมิอสุรกายเปรตแล้วก็ลง
ค่ะ ค่ะ
นอกจากว่าทำกรรมหนักจริงๆเข้าอเวจีไปเลยอย่างเงี้ยนะคะก็ตกนรกไปเลย
อืม
นั่นคือพระนะคะ
ค่ะ
เณรนี้ได้บวชได้สำนึกได้รู้นะคะดังนั้นเนี่ยจึงไม่เข้า ภูมิของนรกคือตัดเข้าภูมิเปรตเลย
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าหากว่าทำกรรมอันหนักแล้วไม่รู้สำนึกและยังทำต่อแล้วก็ไม่ได้อยู่ในผ้าเหลืองไม่ได้มีอะไรทั้งสิ้นก็จะเข้านรกก่อนแล้วถึงจะผ่านตามขั้นตอนนะคืออันที่หนึ่งคือเข้าอุสุทันก่อน
ค่ะ
คือนรกรวมก็แยกตามกรรมนะแล้วแต่กี่คุ้มกี่กับอะไรเงี้ยนะคะแยกตามกรรมถ้าผิดศีล5ก็อีก5ขุมแล้วมีขุมย่อยๆอีกนะคะ
อืม
คือมีขุมบริวารอีกเยอะเลยนะคะทีนี้เมื่อเสวยกรรมตรงนั้นแล้วกว่าจะมาเกิดเป็นมนุษย์ก็จะต้องผ่านคนจนนะหรืออาจจะถ้าผิดศีลข้อ3ก็จะต้องผ่านมาโดยลำดับแต่ว่าคนที่ผ่านนรกขึ้นมาจะต้องผ่าน เดรัจฉานเปรตอสุรกายแล้วถึงจะเข้าภูมิมนุษย์ได้ถึงบอกการเกิดเป็นมนุษย์นี่ไม่ใช่ง่ายนะคะ
อืม อืม ค่ะ
คือท่านเปรียบว่า เสมือนเต่าที่อยู่ในน้ำเนี่ย100 ปีก็จะโผล่ขึ้นมาในมหาสมุทรทีนึงถ้าตรงกับห่วงเล็กๆ1ห่วงเนี่ยคอเท่ากับห่วงคอเนี่ยถึงจะได้เกิดเป็นมนุษย์
ค่ะ อืม
นะคะเพราะฉะนั้นการที่เกิดเป็นมนุษย์เนี่ยโชคดีที่สุดแล้วก็อย่ากลับไปอยู่ในภูมินั้นอีก
ค่ะทีนี้ในส่วนของพุทธประวัตินะคะอาจารย์ก็ได้มีการกล่าวถึงมีเปรตเนี่ยค่ะมารบกวนพระมหากษัตริย์ด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะคืออันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่ชัดเจนมากนะคะที่มีการกล่าวถึงเปรตอย่างชัดเจนในหมู่ฆราวาสหรือพุทธบริษัทสี่นอกเหนือจากการเห็นของพระโมคคัลลานะหรือว่าพระพุทธเจ้านะคะก็คือเรื่องราวของพระเจ้าพิมพิสาร คือในวันที่พระเจ้าพิมพิสารเนี่ยถวายมหาทานเนี่ยก็ได้กลางคืนเนี่ยพระเจ้าพิมพิสารก็ได้ยินเสียงร้องอย่างน่ากลัวโหยหวนและเซ็งแซ่เลยอะค่ะ
ค่ะ
พระเจ้าตรัสว่าอันนี้คือปรทัตตุปชีวีเปรตซึ่งเป็นเปรตพระญาติของพระเจ้าพิมพิสาร
ค่ะ
พระองค์ทรงตรัสเล่าว่าในอดีตเนี่ยนะคะในอดีตต้องสมัยพุทธเจ้าพระองค์ก่อนโน้นนะคือพระมหากัสสปะนะคะ พระเจ้าพิมพิสารเกิดเป็นโอรสองค์สุดท้องนะคะแล้วก็มี3คนพี่น้อง
ค่ะ
ก็ปรารถนาที่จะทำบุญถวายทานพระพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งนะก็เมื่อได้รับอนุญาตแล้วก็มีการจัดกันอย่างโกลาหลก็มีพระญาติวงศ์ต่างๆมาช่วยกันพระญาติวงศ์เหล่านั้นเนี่ยก็โกงกินคือพอถึงเวลาแล้วอาจจะพอถึงเวลาทำบุญแล้วเนี่ยก็ คือยักยอกเอาส่วนที่จะทำบุญไป
ค่ะ
นะคะถึงแม้ว่าคิดได้ในภายหลังเนี่ย ก็ยังมีบาปตรงนี้อยู่นะก็ได้การเวลาก็ผ่านมาเป็นเวลานานก็เป็นเปรตอยู่อย่างนั้นนะคะตายไปแล้วเป็นเปรต
อืม ค่ะ
เพราะว่ากรรมนั้นยังไม่ถึงนรกการยักยอกแต่ว่าตอนหลังเอากลับมาคืนขณะเอากลับมาคืนนะคะ
ค่ะ
ก็เลยกลายเป็นเปรตประเภทที่ขอส่วนบุญได้
อืมค่ะ
นะเปรตบางชนิดนี่ไม่อาจจะขอส่วนบุญได้นะคะแต่เป็นขอส่วนบุญได้เพราะยักยอกแล้วเอากลับมาคืน
อืม
นะมีจิตที่ไม่สะอาดไม่รู้ว่าเป็นของสงฆ์
ค่ะ
คือไม่ใช่คำว่าไม่รู้ว่าเป็นของสงฆ์แต่ไม่รู้ว่าการเอาของสงฆ์มานั้นจะมีโทษขนาดไหน ดังนั้นพระเจ้าพิมพิสารจึงถามวิธีอุทิศส่วนกุศล
ค่ะ
นะคะก็ใช้การหยาดน้ำนะคะเมื่ออุทิศส่วนกุศลแล้วเปรตก็ได้รับกุศลอันนั้น
อืมค่ะอย่างนั้นการที่เราแผ่ส่วนกุศลเหมือนกับพระเจ้าพิมพิสารทำก็จะช่วยเปรตได้ใช่ไหมคะ
ค่ะ ไม่ได้ทั้งหมดนะคะคืออย่างที่พูดเมื่อสักครู่นี้ว่าเปรตญาติของพระเจ้าพิมพิสารเนี่ยไม่ได้ทำบาป